วันนี้ onedee.io ระบบลงเวลายุคใหม่จะมาพบกับ Shark ครับ
คุณปารินนาคเสน CEO บริษัทวันดีโซลูชั่น onedee.io คือระบบลงเวลาพนักงานอัจฉริยะ สามารถลงเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือได้
สวัสดีครับ Shark ผมปารินนาคเสนผู้ก่อตั้ง onedee.io วันนี้ผมจะมา หานักลงทุน เรื่องเงินลงทุน 5 ล้านบาทนะครับแลกกับหุ้น 5%
onedee.io ขอเงินลงทุน 5 ล้านบาท แลกกับข้อเสนอหุ้นส่วน 5%
onedee.io คือระบบลงเวลาพนักงานและระบบ HR อัจฉริยะนะครับที่สามารถลงเวลาผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับเพราะ SME ส่วนใหญ่เจ้าของกิจการเช่นเจ้าของกิจการร้านอาหารและกาแฟและโรงแรมขนาดเล็กนะครับเจ้าของกิจการมักจะต้องทำงานด้วยตัวเองบริหารงานเองทั้งเรื่องการดูแลยอดขายและดูแลพนักงานนะครับ ทุกๆวันเขาต้องมานั่งลุ้นนะครับว่าพนักงานจะมาเปิดร้านหรือเปล่ามาทำงานกี่ชั่วโมงต้องมาคำนวณชั่วโมงทำงานให้นะครับพอข้อมูลไม่ออนไลน์เนี่ยจะเสียเวลาในการบริหารจัดการมากนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เอกสารที่ค่อนข้างยุ่งยากวุ่นวายนะครับพนักงานเองก็ค่อนข้างจะสับสนว่าวันนี้ทำงานไปกี่ชั่วโมงแล้วเหลือเวลาโควต้าเวลากี่วัน นะครับ ซึ่งตัววันส่วนใหญ่แล้วจะมีการแก้ปัญหาโดยการซื้อเครื่องตอกบัตรและสแกนนิ้วแล้วก็ พอข้อมูลไม่ออนไลน์เนี่ยจะเสียเวลาในการบริหารจัดการมากนะครับถ้าคุณต้องการลงเวลาด้วยบลูทูธนะครับ คุณเพียงแค่นำเอา กล่อง iBeacon ไปวางไว้ที่จุดที่พนักงานต้องการลงเวลานะครับพนักงานดาวน์โหลดแอปแล้วเข้าใกล้ จุดลงเวลานะครับภายในรัศมี 3 เมตรแล้วกดลงเวลา ข้อมูลจะออนไลน์ทันทีนะครับ แล้วเจ้าของกิจการสามารถตรวจสอบการลงเวลาได้และคำนวณชั่วโมงการทำงานอัตโนมัตินะครับแล้วก็ เจ้าของกิจการไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านค้าก็สามารถรู้ได้ว่าพนักงานมาทำงานกี่โมงนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถ ดูโควต้าวันลาขาดลามาสายได้และส่งใบลาได้นะครับ และตัวพนักงานเองก็สามารถตรวจสอบ performance และประสิทธิภาพตัวเองได้ที่สำคัญนะครับเราออกแบบพัฒนาตัว OneDee Chatbot เป็นแชทบอทสำหรับ HR เป็นผู้ช่วยส่วนตัว ของพนักงานและเจ้าของกิจการ เมื่อพนักงานรู้สึกไม่สบายพนักงานสามารถแชทคุยกับ บอทได้บอทจะบอกโควต้า วันลาให้นะครับ training พนักงานใหม่ได้คือโดยปกติแล้วบริษัทแต่ละบริษัทจะมี
โอเคหมดเวลาครับ
หมด ใช่ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยมูลค่าบริษัท100ล้านตอนนี้ขายปีอยู่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
ตอนนี้ยอดขายปีละเท่าไหร่ครับปีที่ผ่านมา
ปีที่แล้ว1,200,000 บาทแล้วปีนี้ก็คืออยู่ที่ตอนนี้ครึ่งปีผ่านมาได้มา3 ล้านครับ
อืมถึง
คือตอนนี้คือเรา โตประมาณ 400% นะครับตอนนี้มีพนักงานบริษัทใช้อยู่ 2,500 รายแล้วก็ขายน่าจะปีกว่าๆแล้วครับ
ที่บริษัทใหญ่ที่ใช้แอปอันนี้ 5,000 คนเขาใช้ฟีเจอร์อันอื่นหรือเปล่าคะ
จริงๆ พอเป็นระดับ corporate แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าจะเป็น OneDee for Enterprise ครับ ถ้าเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆ คือจริงๆ แล้วตอนนี้ถ้า search คำว่าระบบลงเวลาทำงาน หรือว่า 10 คำ Google CSEO เนี่ยผมขึ้นติดอันดับหนึ่งทั้งหมด ผมมีเงินผมบอกเลยผมมีไม่ถึงล้าน แต่ถามว่าทุกวันนี้ผมเป็นอันดับหนึ่งของระบบลงเวลา ทั้งนั้นคือผมจะบอกพยายามบอก Shark ว่า ถ้าผมมีเงิน 5 ล้าน ผมจะโตได้เร็วกว่านี้
คำว่าอันดับหนึ่งนี่
เออคำว่าอันดับหนึ่งนี่คือ
เรียกว่าจากอะไรอ่ะเพราะว่ารายได้มันยังไม่เยอะ
จริงๆแล้วอ่ะก็คืออันดับหนึ่งคือว่าทั้งเรื่อง Search Engine เองคนจำนวนคนใช้เองจำนวนคนโหลดเองครับผม
1,500ก็ยังไม่เยอะ
คุณไม่ใช่อันดับหนึ่งแน่นอน ถ้าเป็นนับเป็นจำนวนคนนะ
ครับผม
ผมมีข้อมูลอันนี้ว่าคุณไม่ใช่อันดับหนึ่งแน่นอน
แต่ผม เชื่อว่าถ้าเป็นบริษัทที่จ่ายตังค์ผมอันดับหนึ่ง
อ่ะ
เพราะว่ามีลูกค้าที่ convert มาจากคู่แข่งอยู่จริงๆคือคู่แข่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าคู่แข่งมันก็มีของคนไทยหนึ่ง
อ๋อคือเราต้อง scope เหลือแค่ว่าเป็นคนไทยแล้วก็เป็นแอปแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับ เพราะว่านี่ผมซื้อคู่แข่งไม่ได้ใช่ไหมเพราะอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยถ้าคู่ก็คุณหมูก็น่าจะรู้จักอะไรเงี้ยที่เขาทำระบบเงินเดือนก่อนอะไรเงี้ย
ครับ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 
ซึ่งถามว่าอันนี้เขามีเงินมากกว่าผมอีกเพราะเขา raise มาแล้ว30 ล้าน
อืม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 
อะไรเงี้ย ซึ่งถามว่า
แล้วก็เขาขายที่เมืองไทยหรือเปล่า
อะไรนะเขา
แอปจากเมืองนอกเขาขายที่เมืองไทยหรือเปล่า
ใช่ครับขายที่เมืองไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนที่เมืองไทยเขาก็ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นฉันขอผ่านได้ไหมคะ
ได้ครับ
5% 5 ล้านก็แพงไปด้วยอ่ะแล้วก็มีคู่แข่งตั้งเยอะ
เออเออราคาผมว่าสูงไปนะ
มีใครจะ offer อะไรไหมครับ
ผมส่วนตัวเฉยๆครับก็แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ครับแต่ว่าคงยังไม่ชัดเจนในเรื่องของสเกลเท่าไหร่ครับก็ผมขอผ่านไปก่อนคุณกึ้งจะเอาทีมอีกหรือเปล่า
ครับผม
อะไรเงี้ยชอบเอาทีมตลอด
ผมชอบซื้อทีม
ครับผม
แต่ราคาแพงมากเลยอะ
แพง
ตอนนี้ที่สมมติว่าตอนนี้มันมีการเพิ่มรายได้ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วคนที่จ่ายต่อเนื่องมาเนี่ยมีจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ80ครับ
คือจ่ายต่อไปเรื่อยๆ
ครับผมต่ออยู่
มีการวางเป้ายอดขายไหมฮะ3 ปี 5 ปี
ก็มีครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าผมโตประมาณ นับจากวันที่ ไป pitch ที่ Startup Thailand อะไรเงี้ยจาก200คนที่เป็นลูกค้าอะไรเงี้ยตอนนี้มันโตประมาณ2,500แต่ว่าคือตามเป้าแล้วคือภายในสิ้นปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ราย แล้วเพราะว่าในภาพของผมคือ ทั้ง SME ทั้งประเทศแล้วก็ทั้งเอเชียคือเอาแค่ในประเทศก่อนนะครับ step แรกประเทศก่อนเนี่ยเครื่องตอกบัตรทั้งหมดเลิกใช้ ใช่ไหมครับแล้วเครื่องตอกบัตรในประเทศไทยเนี่ยมีกี่เครื่องผมเลิกใช้หมด นะครับ ซึ่งมาเฉลี่ยแล้วมันน่าอยู่ประมาณที่แบบ ผมไม่แน่ใจแต่อย่างที่1 ล้านเครื่องอะไรเงี้ย แล้วก็คือค่อย convert มาเป็นลูกค้าอีกทีนึง ครับผม
คุณกึ้งจะ offer เปล่าคะ
อืม
กำลัง
กำลังคิดอะไรอยู่คะ
อืม
ใช้เวลานานมากๆเลยวันนี้
ผมคิดว่าแพง
แพงแพง
ไปแพงไปผมขอผ่านก่อนแล้วฮะแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวจะไปลองเล่นดู
ครับผม
ครับ
คุณกิตเสนอไหมครับ
อาจจะเป็นลูกค้าแต่ตอนนี้ขอผ่าน
ครับ
ผ่านหมดเลยเหรอครับเหลือผมอีกแล้วเหรอครับ
ครับคุณกึ้งคนสุดท้ายตลอดนะครับ
จริงๆจำนวนหุ้นสามารถคุยกัน
เอาคุยกันได้ครับ
ครับ
งั้นผม
เพราะว่า
ตอนนี้ถือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
80% 80%
ตัวผมเองตอนนี้ถืออยู่ 70% ครับ
อ๋อ
อ๋อ50ก็ได้สิ
50% 5 ล้าน
ก็น่าสนใจดีแต่ว่าคือผมต้องมี step ในการ growth ต่อไปอีกถ้าผมขายที่ 50% เนี่ยคือมันจะ raise ในรอบถัดไปไม่ได้ ครับ
โอเคสุ
เธอจะไปห่วงทำไมถ้ามี 50%จากคุณกึ้งถ้าต้องการเงินอีกเขาก็ให้อีก
เอาไหมครับ เอาไหม 50% 5ล้าน
จริงๆมันไปได้ต่ออีกครับคือถ้า 50% นี่คือผมไปต่อไม่ได้แล้ว
ถ้าคุณกึ้งถือ 50% เขาคงไม่ปล่อยให้เจ๊งอ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็คุณจะได้ไปต่อแน่นอนเลยอ่ะ
ก็ได้ไปต่อรอบต่อไปคุณกึ้งก็ขาย
ใช่ครับ
พอเขาบอกว่าไปต่อไม่ได้เนี่ย
ดี เริ่ม
ผมใจวูบเลยนะ
ไม่หมายว่าจำนวนหุ้น
คือแกกลัวว่าแกได
มันเทคเยอะเกินไปจนผมถ้าผม
รูทเยอะ
raise series ถัดไปอ่ะ
นะ
ผมวางไว้ให้นะครับ 50% 5 ล้านเอาหรือไม่เอาคุณต้อง
มัน ก็จะ มันจะคุยกับ
เอาอ่ะ
ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ครับ
investor อีก ไม่รับแล้วกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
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 เป็นไงครับพี่มาตัวเปล่าแล้วกลับบ้านตัวเปล่าเนี่ยครับ
ก็โอเคครับก็จริงๆแล้ว ผมก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว
เอาอยู่ได้ตัวเองแล้วมาขอตังค์เขาทำไมพี่
ก็ถ้าขอตังค์แล้วมันโตเร็วกว่านี้ก็ดีไงครับ
แล้วพี่บ้าหรือเปล่าคิดเขาไป100 ล้านบาทเนี่ย
ก็จริงๆผมคิดน้อยไปด้วยซ้ำนะครับ
นี่น้อยไปเลยเหรอ
จริงๆแล้วมันสะดวกกว่าเพราะว่าถามว่าคุณติดตั้ง เครื่องตอกบัตรกับกล้องเนี่ยกี่วัน
วันเดียว
ของผม10 นาที
ไม่ซีเรียสหรอกมั้งพี่
ผมซีเรียสครับ
อ๋อพี่ซีเรียสใช่ไหมพี่ซีเรียสคนเดียวหรือเปล่า
ครับ ก็จริงๆลูกค้าผมก็
ถามบ้านสิ
ซีเรียสไหมครับ
หวังว่าในอนาคตถ้าเกิดกลับมา Shark Tank Thailand ซีซั่นหน้าเนี่ยหวังว่าฉลามตัวโตเราจะฮุบไปวันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่กึ้งครับ